ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังการวิ่งเนี่ยค่ะสำคัญมากๆเลยค่ะ ในวันนี้นะคะเพลงจะมาแนะนำสามท่าหลักๆ ที่ไม่ว่านักวิ่งมาราธอนนักวิ่งที่เพิ่งวิ่งใหม่ สามารถใช้ได้แล้วก็จำเป็นต้องใช้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ ท่าแรกเพลงขอแนะนำท่ายืดกล้ามเนื้อน่องค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้เราพับตัวมาที่ด้านหน้านะคะ เหยียดขาตรงไป พับลำตัวลงมาด้านหน้า เชิดอกหลังตรงไว้ค่ะ ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ แล้วสลับข้างค่ะ ถัดมาท่าที่สองค่ะ ยืดกล้ามเนื้อหน้าขากันค่ะ quadriceps ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าสุดท้ายจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ หรือว่า hamstring ค่ะ ให้เราแยกขาออกกว้างนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเชิดอกหลังตรง พับลำตัวลงมา มือแตะพื้นได้แตะเลยค่ะ แต่ถ้าแตะไม่ได้ ขอให้กดลงให้ใกล้พื้นที่สุดนะ ทุกคนคะ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่กำลังจะถึงนี้นะคะ โรงพยาบาลรามคำแหงจัดกิจกรรมงานวิ่งรามฮีโร่รันที่สวนหลวงรเก้าค่ะ โดยในงานนะคะจะมีระยะการวิ่ง สาม กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ สำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ พบกันในงานค่ะ